สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมนาย Guardian ครับ อยากสงอยากสงสัยทำไมช่วงนี้ร้องเพลงบ่อยนะฮะ ก็สำหรับเพลงนี้ก็มอบให้กับแฟนเพจทุกคนนะครับ แล้วก็มอบให้กับคนที่เข้ามาเป็นเข้าเข้ามาชื่นชอบผมนะฮะ แล้วก็ชื่นชอบชื่นชมอะไรต่างๆนะครับ แม้ว่าผมบางครั้งผมจะตอบกวนตีนไปบ้างนะครับ แต่คือมันห้ามใจไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับไลค์สามพันนะครับ แล้วก็ฉลองการเป็น partner ไปด้วยเลยนะฮะ ฉลองกันเป็น partner YouTube นะครับ YouTube partner นั่นเองนะครับ ไปด้วยเลยละกัน ก็วันนี้จะมาร้องให้ทุกๆคนนะฮะ ให้จิตใจเบิกบานชุ่มชื่นนะครับ กับ My Heart Will Go On นะครับ My Heart Will Go On แปลว่าหัวใจกูกำลังจะไปนะ กูกำลังจะไปไหนก็ไม่รู้ กูจะบินไปแล้วนะครับผม เอาละครับ เยโดถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่กลัวอะไรนะฮะ ไปฟัง My Heart Will Go On เวอร์ชันโอปป้า Guardian Style นะครับผม แจ็ค ฉันคิดถึงเธอ โหลด กูยังไม่ตาย <coughs> และแล้วอีโรสกับไอแจ็คก็ได้แต่งงานมีลูกกันนะครับผม ถุย Every night in my dream I see you I feel you <clears throat> That's in how I know you go on Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. One more, you open the door, and you here in my heart, and my heart will go on and on. โอเค Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we gone. Love and I love you one two time I hold you in my life we always go on. Near, far, wherever you are, I believe in the heart does go on. One more. You open the door and you hear in my heart, and my heart will go on and on. ไอ้เหี้ยได้ช่องเขียวนี่ไงมัมแจ็ค แจ็ค ฉันไม่ทิ้งเธอ He you here there's nothing I fear and I know that my heart will go on. We stay and ever did pray you saved my heart and my heart will go on and on. ยันแค่เต็มหลอดเดี๋ยวโอ้ยสัตว์เทพเหรอขอมอบให้ทุกคนนะครับที่มีความลงความรักอะไรด้วยนะ My heart will go on หัวใจฉันอยู่กับเธอ อยู่กับคนคนนั้นแหละ อ่ะเฮียเหนื่อยมาก อืมอ้าวยังมียังยังมีแถม <laughs> ยังมีตึงยังมีตึง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ไว้ใจการให้แนบใกล้กับนาย Guardian หรือว่าผมไม้นะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง จุ๊บจุ๊บ